สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้มาดูแอร์ลูกค้าครับ ลูกค้าแจ้งว่าลมออกฝั่งเดียวนะครับผม ผมก็มาใช้เครื่องวัดลมวัดลมดูนะครับ เนี่ยลมลูกค้าออกน้อยมากเลยนะครับผม บางช่องก็ไม่ออกเลยครับนี่ครับศูนย์เลยครับ ลมไม่ออกเลยครับ แต่แอร์เปิดอยู่นะครับผม แอร์ทำงานอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ มาช่วงสุดท้ายออกหน่อยเดียวเองครับผม ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ลมไม่ออกนะครับ ลมออกน้อยครับ ผมก็เลยทำการแขวนคอยนะครับผม ดูคอยลูกค้าครับ เมือกเต็มเลยครับผม สิ่งสกปรกสะสมไว้เยอะมากเลยครับ ทำให้พัดลมโพรงกระรอกดึงลมความเย็นออกมาไม่ได้นะครับ สภาพนี้ต้องแขวนคอยอย่างเดียวนะครับผม ถึงจะกลับมาเย็นฉ่ำได้ครับ นี่ครับ แขวนเหลือแต่คอยครับ อันนี้ที่ถอดออกมาครับผม เมือกเต็มเลยครับผม ถาดน้ำนะครับ แล้วนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ สิ่งสกปรกเต็มเลยครับผม นี่ครับ ตาม body นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างให้หมดทุกอย่างเลยครับผม การแขวนคอยก็จะได้ล้าง body ล้างถาดหลัง ล้างอะไรทุกชิ้นครับ สะอาดเอี่ยมนะครับผม เหมือนได้แอร์ใหม่เลยนะครับ อันนี้แผงที่ผมล้างเรียบร้อยครับ จากขาวๆไปใสครับผม แสงจะทะลุแผงคอยได้นะครับ นี่ครับ แผงหลังก็สะอาดครับ ล้างได้ทุกจุดของแผงคอยเย็นนะครับผม แบบแขวนคอยนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยครับ พวกถาดน้ำ body โพรงกระรอกพวกนี้ครับ จะล้างให้ขาวๆใสๆแบบนี้เลยครับ เย็นฉ่ำแน่นอนครับผม เราประกอบขึ้นไปครับผม นี่ครับ เราได้ service พวกบูชพวกอะไรด้วยครับ อาจจะบีบูชให้เรียบร้อย นี่ครับผมประกอบ body ขึ้นไปแล้วครับ เหลือใส่พัดลมนะครับ อันนี้เรามา test ลมครับผม นี่ครับ ดูความแรงของลมนะครับ ลมจะออกตลอดแนวเลยนะครับผม เพราะก่อนล้างนี่ลมไม่ออกนะครับ นี่ครับ ลมจะออกตลอดแนวเลยครับผม นี่ครับ เย็นฉ่ำแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่มารับชมรับฟัง ขอบคุณครับ